แม่สวัสดีค่ะ ยังได้ไหน
เอามาแล้วบอก
ถึงแล้ว วันอะไรเขาบอกเอาที่ได้สามหนึ่งวะ เออ
อันนี้ค่ะ
มันมีขันอยู่เดี๋ยวมันมีขันไปใส่เมื่อกี้
เอาไม่เหรอ
ขันที่ใส่อะเมื่อกี้
เขาให้ถ่ายอยู่ตรงนี้ก็ให้ถ่ายโดนอันสีเขียว อยู่ในวงนี้แล้วก็สีเขียวนั้นแล้วก็สระนั้น
คากอยู่ได้ผุน
เออ ก็อย่าไปเอาลุงพล
ถ่ายลุงพลน่ะ
แม่
ก็ไปที่หกเหลี่ยมคือเวลาเอาคลิปเราเข้าส่วนตัวไหม
พอใหญ่ก็ต้องทำ
เออ เนี่ยแล้วก็ไปที่หกเหลี่ยม เนี่ยจิ้มตรงนี้ จิ้มไอ้ตรงแก้ไขอ่ะก่อนที่เราจะเลือกปล่อยสาธารณะมันจะมีปุ่มข้างล่างใต้สาธารณะว่าวิดีโอ Premiere
ส่วนตัว อ๋อแล้วก็กดตัวนี้ก่อน
นี่ ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
มันจะมีคำว่าสาธารณะ
อ่า
ส่วนตัว แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะมีคำว่า Premiere อยู่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งจะไม่เหมือนอย่างอื่นอย่างอื่นจะเป็นวงกลมให้ติ๊กเราติ๊ก Premiere นั่นแหละ
แล้วก็ต้องส่วนเข้ามาส่วนตัวก่อน
คือทุกครั้งเราจะซ่อนส่วนตัวไว้ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมก่อนที่จะปล่อยสาธารณะให้เราเลือก Premiere
อันนี้เขาให้ถ่ายไหม ให้ถ่ายไหม
เออว่า
ไม่รู้หนูถ่ายแล้วรอบนึง ตัวว่าแล้ว
มันก็ต้องถ่ายเพราะเสือหนังสือนอนก็ไม่อยากให้ถ่าย นะก็เป็นภาพ แห่งประวัติศาสตร์นะฮะที่เกิดขึ้นที่เดียวในประเทศไทยหรือว่าในโลกก็เป็นได้นะทุกคนเนาะนะครับ การเคลื่อนย้ายพญานาคนะจากที่เดิมที่มีอยู่แล้วมายังที่ใหม่เนาะนะฮะซึ่งเราไม่เคยเห็นเนาะนะครับ ใน ถ้าเราเคยดูในข่าวในคลิปตามสื่อต่างๆก็จะเห็นว่าการเคลื่อนย้ายพญานาคนั้นเราจะเคยเห็นแค่ย้ายจากสถานที่ที่เป็นโรงปั้นโรงหล่อนะฮะมายังจุดที่ มีการประดิษฐานอยู่เนาะนะฮะแต่นี่คือ ย้ายจากที่ที่เดิมมายังที่ที่ใหม่เนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในประวัติศาสตร์เกิดขึ้นใน นะบ้านของเรานะฮะบ้านเมืองของเราเลยทีเดียวนะครับผม นะขอบ นะต้องเรียกอะไรนะต้องขอขอบคุณเนาะนะฮะส่งกำลังใจไปยังบริษัทสกลเครนนะฮะเสี่ยเล็กหรือป๋าเล็กหรือเฮียเล็กนะฮะ บริษัทสกลเครนเนาะนะครับที่ นะสุดยอดจริงๆนะเยี่ยมยอดมากนะฮะทีมงานของป๋าเล็กเสี่ยเล็กเนี่ย โอ้นะระดับ professional นะฮะ <laughs> นะครับต้องเรียกอย่างนั้นเลยเนาะนะฮะระดับ ผู้เชี่ยวชาญนะฮะอย่าง ยอดเยี่ยมเนาะนะฮะ เป็นทีมงานคุณภาพจริงๆเนาะนะครับ นะยูทูบเบอร์นะก็เยอะมากนะฮะที่มารอถ่ายทำบันทึกภาพนะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้อีกวันหนึ่งนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะเราก็ได้เห็นนะครับภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่กกอกแล้วนะฮะ นู่นนะสาวมนไปอยู่มุมนู่นนะฮะไม่ซ้ำมุมกับใครนะฮะ <laughs> นู่นนะทุกคนดูนู่นนะเห็นไหมฮะไกลๆอยู่นู่นเลยนะครับ นะแต่ละคนก็ต้องคิดแล้วว่านู่นนะฮะหมวดฟื้นเด้อไปมุมนู่นนะครับ โอ้นะฮะแต่ละคนก็ต้องหามุมเด็ดของตัวเองนะเอ๊ะเอามุมไหนดีเนาะนะถึงจะได้ช็อตเด็ดๆภาพสวยๆนะฮะ มาให้ FC ที่คอยรับชมคอยให้กำลังใจเนาะนะครับ
น้ำใช่ไหมแม่กับน้ำ
มุมนี้ก็คุณยายคุณหลานก็นั่งหา location เด็ดนะฮะมุมกล้องดีๆ ให้กับตัวเองนะฮะ โอ้ท้องฟ้าสีสวยใสสดใสงดงามมากนะครับ โอ้โหดูก้อนเมฆนะฮะ ก้อนเมฆเป็นรูปเกล็ดพญานาคเต็มท้องฟ้า โอ้โห
ยกองค์ปู่ลงก็ถ่ายได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมฮะ
โอ้สวยงามจริงๆ FC นะฮะ
ตอนแรกผมก็ไม่กล้าถ่าย
เมื่อกี้พี่เสือก็ฝากกล้องไว้กับช่องมุกตาพาเพลินนะ FC นะฮะฝากเขาถ่ายเนาะเพราะว่า เราก็ไปช่วยนะทำงานนะพี่เสือปีนขึ้นไปบน รถเทรลเลอร์เนาะนะฮะที่เป็น ราวเหล็กเนาะนะฮะรั้วเหล็กนะฮะปีนขึ้นไปด้านบนนู้นนะฮะเพื่อ ถอดผ้าคลุมนะฮะ สรีระองค์ปู่นั่นเองนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาพ เก็บไว้ได้ไหมนะฮะแต่พี่เสือที่สังเกตดูนะเห็นกล้องช่อง Mayday Story นะฮะ ถ่ายมายังพี่เสือเป็นมุมที่สวยงามมากนะตอนที่พี่เสือปีนอยู่นะฮะ อันนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะจากที่นาลุงพลชุมชนยูทูบเบอร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะสวัสดีครับ เมฆสวยจริงเนาะ FC นะฮะสวยมากโอ้ย